ที่สี่ ครับผม ก็ทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยจะได้มิตรภาพใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเสมอ แต่ละค่ายก็มีบรรยากาศแตกต่างกันไปไม่เหมือนกันรูปแบบไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นค่ายแรกที่มีหม้อไฟ มีอาหารแบบนี้นั่งโต๊ะแบบนี้กินครับผม ค่ายก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ย อย่างอย่างดีก็ข้าวกล่องข้าวกล่องกินในป่าอะไรเงี้ยอ่า หรือไม่ก็ อ่า ปลากระป๋องใส่มาม่าอะไรเงี้ย ครับผม อันนี้เราอยากเปลี่ยนแนวมาทะเลบ้าง ก็คือทะเลก็เป็นป่าอย่างหนึ่ง เราก็อยากให้ครอบคลุมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย ทุกรูปแบบนะครับผม เราก็เลยจะจัดแนวทางด้านทะเลเนี่ยสักครั้งหนึ่ง แต่ทางผมนี่จะเน้นด้านด้านป่ามากกว่า ป่าที่เป็นป่าทางภูเขาอะไรพวกเนี้ย ครับผม ก็ ทีมงานนี่นะครับผม ตั้งแต่ค่ายแรกจนถึงค่ายปัจจุบันนี่คือ บางคนคนเก่าๆก็จะทยอยห่างหายหน้าตาไปทีละคนทีละคนอะไรเงี้ย คนใหม่ก็จะเข้าเวียนเวียนกันเข้ามา มันจะเป็นอย่างนี้เสมอไปนะครับ